ผลผลิตปีนี้ออกดอกกันดีไหมคะสำหรับที่สวนนะคะ การให้น้ำของที่สวนปีนี้นะคะ ก็ให้มาตลอดเลยค่ะ แทบจะไม่แห้งเลยนะคะ ก็คือให้มาเรื่อยๆค่ะ มีช่วงแห้งนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เราเห็นว่าดอกมันออกแล้วนะคะ เราก็ให้มาเรื่อยๆเลยค่ะ ผลที่ได้นะคะก็ ออกมา พอเลยค่ะ มากกว่าปีที่แล้วนะคะสำหรับปีนี้เนื่องด้วยสภาพอากาศนะคะ ค่อนข้างจะเย็นและก็มีความ แห้งนะคะ เช็คได้จากตัววัด ของตัววัดความชื้นในดินนะคะ เราก็จะเห็นว่า มันแห้งมากนะคะ มันขาดน้ำเร็วมากเลยนะคะสำหรับปีนี้แล้วก็ความชื้นสัมผัสในอากาศนะคะ ค่อนข้างแห้งนะคะ เราก็ให้น้ำมาตลอดเลยค่ะ ผลก็ ออกมาว่า มี ดอกเนี่ยนะคะ ที่ค่อนข้างจะออกมา ดีนะคะ แล้วก็ โดยเฉพาะต้นใบแก่ๆนะคะ จะออกมากเป็นพิเศษเลยค่ะอาจจะออกมาเกินด้วยนะคะ เริ่มเป็นไฟตาไฟเลี้ยวแล้วนะคะ ขนาดเราให้น้ำ ตลอดเลยนะคะคำว่าตลอดของเราก็จะมี ช่วงแรกๆก็ 7 วันให้ 5 วันให้ 3 วันให้นะคะ ตอนนี้ดอกเริ่ม พอสมควรแล้วนะคะ แล้วก็ลดเป็น 2 วันให้นะคะ มีทั้งที่ใบแก่นะคะ ก็จะออกเยอะหน่อย ส่วนใบใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ ก็ออกแล้วนะคะ ใบใหญ่ๆข้อยาวๆก็ออกค่ะ แล้วก็ใบ ที่ยังไม่แก่จัดนะคะ ก็ออกแล้วเช่นกันนะคะ ลองดูนะคะ อันนี้ก็คือ เราให้น้ำแบบนี้นะคะ แล้วออกนะคะสำหรับบางคนอาจจะ ยังไม่ให้น้ำหรือให้น้ำน้อย ลองดูนะคะ เพราะว่าที่สวนคิดว่า น้ำมีผลต่อการออกดอกนะคะสำหรับปีนี้ค่ะ ซึ่งในแต่ละปีก็อาจจะมีความแตกต่างกันนะคะ ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศนะคะ ความแห้งแล้งแล้วก็ความชื้นสัมผัสในอากาศนะคะ ถ้าเป็นยุคสมัยก่อนนะคะที่รุ่นพ่อทำนะคะ ก็จะต้องทิ้งไว้ให้มัน แห้งจัดๆนะคะ แล้วก็จนข้อบิดนะคะ แล้วก็ให้น้ำแบบเยอะๆไปเลยนะคะ ให้มันรู้สึก เครียดแล้วก็ตกใจอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วมันก็จะออกนะคะ แต่ยุคหลังๆนะคะ ทดลองใช้แบบนั้นนะคะ บางทีมันก็อาจจะไม่ได้ผลนะคะ ก็สำหรับปีนี้นะคะ เราไม่ได้ใช้วิธีนั้นนะคะ เราดูจาก ตัววัด ระดับน้ำในดินนะคะ แล้วก็ดูอุณหภูมิความชื้น สัมผัสในอากาศนะคะ ประกอบนะคะ แล้วก็ดูจากสภาพดินนะคะ ในโซนที่ออกดีมักจะเป็นโซนที่ลุ่มนะคะ ซึ่งน้ำ มีน้ำ ฉ่ำๆนะคะ แสดงว่าปีนี้นะคะเขาต้องการน้ำเป็นพิเศษนะคะ เราก็เลยให้มาตลอดเลยค่ะ ก็ลองพิจารณาให้เหมาะสมกับพื้นที่ของแต่ละท่านนะคะ